สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Saber DX Tenku no Pegasus Wonder Ride Book สำหรับ Wonder Ride Book เล่มนี้ก็เป็นไอเทมของ Kamen Rider Blaze ที่จะทำให้เขาสามารถใช้ร่างฟอร์ม Wonder Combo ได้ในชื่อว่า Kamen Rider Blaze Fantastic Lion แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Tenku no Pegasus Wonder Ride Book ในส่วนด้านข้างก็จะบอกว่าสามารถใช้ร่วมกับ Lion Senki เพื่อเพิ่มพลังได้ ในส่วนด้านบนก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Blaze Fantastic Lion และก็การ set book เข้ากับเข็มขัด ในส่วนด้านข้างก็จะยังคงเป็นรูปของ Kamen Rider Blaze Fantastic Lion และเสียงที่ออกมาจาก Wonder Ride Book เล่มนี้ ในส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆ แล้วเราก็มาลองเริ่มดูด้านในกันเลย และนี่ก็คือเทนคูโนะเพกาซัส Wonder Ride Book ในส่วนของสีก็จะมาในธีมสีน้ำเงิน ในส่วนด้านหน้าก็จะเป็นรูปของม้าเพกาซัส และชื่อของหนังสือเทนคูโนะเพกาซัสหรือม้าเพกาซัสแห่งสวรรค์ แล้วก็สัญลักษณ์ที่บอกว่าไว้ใช้กับสล็อตด้านซ้าย เมื่อเปิดมาด้านในก็จะเป็นรูปของม้าเพกาซัส ในส่วนหน้าของการแปลงร่างก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Blaze สำหรับรายละเอียดต่างๆก็คือเทนคูโนะเพกาซัส ม้าเพกาซัสที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้าได้สิงสถิตอยู่ในดาบศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู
かつて蒼白の翼を持つ神獣が天から輝き舞い降りた。天空のペガサス。
เสียงแรกก็คือเทนคูโนะเพกาซัส
かつて蒼白の翼を持つ神獣が天から輝き舞い降りた。
สำหรับเนื้อเรื่องของหนังสือเล่มนี้ก็คือ กาลครั้งหนึ่งได้มีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีปีกสีขาวและส่องประกายจากบนท้องฟ้า แล้วเราก็ไปลองเล่นกับ Seiken Sword Driver กันดูเลย
ペガサス、うむふむ。習得一戦。ペガサス、ライオン、うむ。ピーターパン、なるほどなるほど。習得参戦。
流れ一殺、蒼白の翼と水星剣流れが交わる時、紺碧の剣が天をかける。流れ抜刀。流れ一殺、蒼白の翼と水星剣流れが交わる時、紺碧の剣が天をかける。
สำหรับคำบรรยายก็คือ ชักดาบวารี เทนคูโนะเพกาซัส วาลีหนึ่งเล่ม เมื่อปีกสีขาว และดาบซุยเซเคนนางเระมาพบกัน เมื่อนั้นใบมีดสีน้ำเงินก็จะทะยานสู่ท้องฟ้า
必殺読破。ペガサス必殺撃ウォーター。必殺読破。流れ抜刀ペガサス必殺切りウォーター。天空のペガサス。流れ抜刀。流れ印刷、夜空を彩る獅子座が流星のごとく降り注ぐ。
และนี่ก็เป็นรูปแบบการใช้หนังสือสองเล่มสำหรับคำบรรยายก็คือ ชักดาบวารี สิงโตและเปกาซัส อันศักดิ์สิทธิ์วาลีสองเล่ม กลุ่มดาวสิงโตที่เป็นสีสันของท้องฟ้ายามค่ำคืน ได้โปรยปลายลงมาดุจดังดาวตก
必殺読破。ペガサスライオン必殺撃ウォーター。必殺読破。
流れ圧倒ペガサスライオン二殺切りウォーター。流れ圧倒青き野獣のたてがみが空になびく。流れ三殺紺碧の剣が牙を向き銀河を制す。流れ圧倒青き野獣のたてがみが空になびく。流れ三殺紺碧の剣が牙を向き銀河を制す。
และนี่ก็เป็นรูปแบบของการใช้ Wonder Combo สำหรับคำบรรยายก็คือ ชักดาบวาลี แผงคอของสัตว์ร้ายสีน้ำเงิน ได้กระพือสู่บนท้องฟ้า Fantastic Lion วาลีสามเล่ม ดาบสีฟ้าได้เปลี่ยนคมเขี้ยว และควบคุมกาแล็กซี่
必殺読破。ペガサスライオンピーターパン三殺撃。ウォーター。必殺読破。流れ圧倒ペガサスライオンピーターパン三殺切り。ウォーター。流れ圧倒。二冊の本を重ねし時、聖なる剣に力が宿る。ペガサスピーターパン、二つの属性を備えし刃が研ぎ澄まされる。流れ圧倒。二冊の本を重ねし時、聖なる剣に力が宿る。
ペガサス、ピーターパン、二つの属性を備えし刃が研ぎ澄まされる。
สำหรับการใส่ Wonder Ride Book แบบนี้นะครับ เสียงที่ออกมาก็จะเป็นในรูปแบบของการที่ไม่ได้คอมโบกัน
必殺読破。ペガサス、ピーターパン、必殺撃。ウォーター。必殺読破。流れ、抜刀、ペガサス、ピーターパン、必殺斬り、ウォーター。必殺レイド、ジャークペガサス。暗闇必殺撃、習得一戦。必殺レイド、ジャークペガサス。必殺レイド、ジャークライオン。必殺レイド、ジャークピーターパン。暗闇必殺撃、習得参戦。
และนี่ก็น่าจะเป็นลูกเล่นทั้งหมดของชุดหนังสือของ Kamen Rider Blaze แล้วนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วชุดนี้ก็จะสามารถใช้ร่างฟอร์มได้ถึง 4 แบบเลย แบบแรกก็คือ Lion Senki Lion Fantasista Lion Pegasus และ Fantastic Lion ก็เรียกได้ว่าถ้าอยากจะเล่นให้ครบทุกแบบก็ต้องเก็บ 3 เล่มแบบช่วยไม่ได้นะครับ และนอกจากนี้ถ้าเรานำเอาไปเล่นกับ DX Kaen Kenreka Sound Update Edition ก็น่าจะทำให้เราได้เสียงท่าไม้ตายเฉพาะด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่อยากเก็บในรูปแบบของ DX ก็มีในรูปแบบของกาชาปอง และ Candy Toy ให้เลือกสะสมกัน ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ